สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับคือเก่าเหมือนเดิม มาเลาะนาพี่น้อง ป๊าด ฮะ งามอ่ะ มันรั่ว นี่รถกับรถไหลลงไปนำกันพุ้นละ นี่ รถข่อยสิบูมาได้บ่ละเฒ่านี่คันมานี่ พาลูกพาหลานมาจักมื้อตัวนี้ มาเฮ็ดทางน้ำ พาลูกพาหลานมานะ จักลูกหลานอยู่ไส <laughs> เขาหนีหมดแล้ว โอ้ย หนีไปนอน หนีไปนอน แผนกสับหน่อไม้พี่น้อง เห็นบ่ได้เด้นี่ จักเสียวไปหยัง มันจะได้สับหยังวะเนาะ เอาโลดเฒ่า เอาที่สบายใจโลด เอาที่เธอสบายใจ ทางพุ้นก็ขาดลงมาเนาะ ทางต้นมีเห็นบ่พุ้นน่ะ มันขาดลงมาพี้หมดโน้นหมดนั่นเนาะ มันก็หลืบลงมาพี้ตัว จั่งไหนล่ะ ทางน้ำมันสิไหลไปมันก็บ่มีเนาะ หม่องใดมันต่ำมันก็สิไปหั่นตัว
เฮ้ย
มีหยัง
สับลุยได้แต่ปลาย
แกงได้อยู่ติปลายมัน ฝนกำลังหึมพี่น้อง ฝนกำลังหึม หน่อไม้กำลังออก
หน่อไม้กำลังออกพี่น้อง
พี่น้องหากผู้ใดอยากได้ไปแกงครับ มาแวะได้ มาแวะมายามได้ หน่อไม้จนว่ามันโดนหลาย จนว่ามันขึ้นนั่น ขึ้นโคนแล้วครับ ตาย ตาย ยืนต้นตายก็มี
เสียมก็บ่ดี
นั่นนะ อันนี้ตั้งแต่รุ่นปู่แม่ยายติ่งหมดเลยพี่น้อง ปลูกไว้ แม่นบ่ แต่รุ่นปู่รุ่นพ่อเขาเจ้านะครับ ตั้งแต่อีพ่อใหญ่ก็ 70 กว่า สิ 80 แล้ว กอไผ่มันก็แตกแหนงแตกกอ เจ้าว่าสิเอากอไผ่ยังไปปลูกใส่กอเฒ่า
กอไผ่เลี้ยง อยู่เทิงพุ้น
ฮะ
อยู่เทิงโน่น สับก้นให้ลูกเขา เกิดมาเดี๋ยวหดน้ำมันก็ได้กิน
เดี๋ยวสิพามานาเต็มๆ จักมื้อดอกเธอ มื้อนี้มันสวยแล้ว นี่มันสายแล้ว ลูกหลานเขามาตัดอันหญ้าออกให้ โอ้ย หนูแหม
เดี๋ยวมาเบิ่งกล้วยดูเถอะ พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วย
เนาะ ผู้อยู่เฝ้านาก็มันอยู่พ่อใหญ่เนาะ เจ้าก็ เราก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
ตาก็บ่ดี
ตาก็บ่เห็นหุง เอ้า ต้นอันนี้มันบ่ยังติเฒ่า
ต้นหยัง
ต้นยาง ยังเท่านี้ติ
รถถม
นี่เด้ กล้วยสุกคาเครือ
กล้วย จังว่าอัน ตัดต้องไปใส่
คาเครือแล้ว นี่ว่าสิปลูกต้นยางนี่แหละ ไว้คูสา ปลูกที่จริงปลูกหลายอยู่เด้ คือเหลืออยู่สองต้นเท่านี้บุ
มันสิยั่งอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้ ต้นถมไว้ตื้นๆ เลย
โอ้ย กล้วยกำแพงกำพร้าข่อย <laughs> มันเป็นน้ำดินเนาะ ดินสินั่นอยู่
ต้นบักต้องต้นหนึ่งอยู่ทางนั้น ที่ใส่
เออ มันไว้ขี้ว่าเนาะ ต้นยางนา เพื่อได้เก็บเห็ดภายภาคหน้า คิดว่า นี่ดิ มันบ่ตายได้หรอกเฒ่า มันแมงมันซื่อๆ ดอก
เพราะว่า
ฮะ แมง
ต้นทางนั้น
แมงกินเหล้าซื่อๆ ดอกเฒ่า
นี่เหรอ
นี่เดี๋ยวบักสีดาก็ยังออกดอกอยู่
ออกดอกอยู่แต่มันบ่งาม
เป็นน้ำดิน ดินมันแน่น
นี่ว่าแล้ว เพิ่นสิไปปลูกทั้งฮ้อน รดน้ำมันก็ได้กินได้กินแล้งนี่แหละ
ปลูกใส่ปลูกน้ำปุ๋ยทางสิ
หน่อไม้เลี้ยง ที่เขาเจ้าเอามาขาย
ใส่ต้นเนี่ย
แม่น
เอาเขาวันไม้เสียงไผ่ไว้มันติ
บ่ หน่อไม้เลี้ยงเด้อค่ะ
พ่อใหญ่หวังหว่านติ
แม่น หน่อไม้เลี้ยงของเขา บ้านโชคชัยที่เขาเจ้ามาขายนำกัน ก็เลยว่าสิให้เจ้าคน
ได้ เดี๋ยววันหลัง วันหลังจะมาทำ
ไม้เสียงไผ่หน่อไม้เลี้ยง
ว่าเอาไม้เสียงไผ่ ไม้ไผ่ดำกวนทั้งนี้ต้นนี้ จักเหง้า สองเหง้าบ่ เหง้าเดียว
กอเดียว
อันนี้กอเดียวเท่านี้
แม่น
ขยายได้หลายอยู่
เฮาบ่ให้ แต่ให้มันอันนี้ มันสับ มันเกิดมากัน
เฮาก็แบ่งออกไป
แม่น คันเฮาบ่ให้มันก่อใหญ่ เฮาก็เกิดหน่อ เฮาก็สับกินล่ะ บ่ให้มันก่อใหญ่
อันนี้เป็นไม้ไผ่ดำขวัญ
สิไปเอาข่าอีกนี่ มันก็ได้เติม บ่เอาไปหลาย
หอยเจ้าเริ่มไต่ไปเฒ่า เจ้าปล่อยไว้
เบิ่งทีละเฒ่า มันยาว ว่าว่าอยู่
ยังอยู่ดอก มันเริ่มปอดแล้ว ปอดอากาศหายใจแล้ว เด้ มันขยับแล้วเด้อเฒ่า ขยับไต่แล้ว โอ้ เย็นดีเฒ่า มาเฮ็ดเถียงนาอยู่พี้ มื้อเช้าเขาเจ้าแก่ตะแคร่มาขายตั๊ว
จักบาท
จัก บ่ได้ถาม ใส่รถปิกอัพมาเต็มกระแชเต็มรถปิกอัพ
พาลูกพาหลานไปไทยกับของ เย็นดีแล้ว ใส่มุมนั้นก็ได้ ไปนั่งก่อไฟ นั่งมีโฮมสอง ก็ได้มานั่งเล่น
หนาวพุ้นแหล้ว
แล่นรถลงจอดมันก็เอาขนเอาหม้อเอาแหกมาเฮ็ดกินอยู่นี่ก็ได้ ลมเย็น
แต่หน้าพยาบาลก็ยืน <laughs> ยืนจากของ
ยังหน้ายังหลัง
เดี๋ยวสิไปเล่นนำลาวอยู่มื้อรุ่นพี่น้อง บ่ไกลกัน บ่ไกลกัน
นี่แหละพี่น้องกัน แต่ว่าภารกิจมื้อนี้มันสิได้จบกับหลาน น้ำก้อนนี้ก็พากัน
เดี๋ยวสิขึ้นมาตัดเอาไม้ไผ่อยู่พี้ละ ไป สวยจังนะ กันว่าสิลงไปเอาบักนี้ไปพร้อม เอาเครื่องตัดหญ้าไปนำ ไปตัดหญ้าตัดนั่นนำ เดี๋ยวเบิ่งช่างก่อน หาช่างเขาเจ้าได้สั่งสังกะสีมื้อนี้
สร้าง
นั่งดินอย่างดีครับ
เล็กน้อยนี่แหละกินบ่บาดบ่ไหว
ที่จริงฝนมันก็ของก็ตกเมื่อวานเมื่อคืนนี่แหละเนาะ เมื่อวานยามมื้อแลงเมื่อคืนนี่แหละ ไหลมาเมื่อคืน เออ คือเที่ยก็ว่ามันสิแล้ง สิได้เฮ็ดเสียงของ คือพ่อใหญ่หวังว่ามื้อนั้นล่ะ ตกมาเมื่อคืนนี่ คันตกมาจ่มให้กันเด้อบัดทีนี้ อู้ ขาดออกไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนา แต่แม่นเพิ่นว่า โอ้ย จักมันจั่งใด คันฮ้อนว่าบ่ตก ก็ว่ามันแล้งเนาะ เฮ็ดเสียงของในเพียงเฮาเพิ่นว่า เสียงฟ้าเสียงฝนเนี่ย แปลว่าปีนี้มันสิได้ตกต้องตามฤดูกาล เพราะมันสิได้กินข้าวกินน้ำบ่ เพิ่นว่า บัดทื่นมามื้อคืนนี่ อูดลูดลูดมามื้อคืนนี่ขาด บัดนี้แล้วเบิ่งฟ้าแอมแซมจังซี่พี่น้อง บัดนี้ เอ้า เพิ่นสิมายามใดแล้วบัดนี้ แต่เก่ากันเพิ่นขาดโศกแล้ว แม่นถิ่มแล้วเด้บัดนี้ ถิ่มช่วงแล้วเด้บัดนี้ นี่ เป็นไดบัดนี้ เป็นได ไป ขึ้นไปหาเบิ่งหน่อข่าไปลวก อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง